หุ่นดีผอมเพรียวกับขาดสารอาหารต่างกันตรงไหนนะครับผมมองว่ามันวัดยากนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วการลดน้ำหนักให้ได้เห็นผลดีนะ 80% อยู่ที่อาหาร 20% อยู่ที่ออกกำลังกายนะครับทุกคนเนี่ย ลดอาหาร work เห็นผลนะครับแต่ผมบอกเลยว่าลดอาหารนะทุกคนจะเจอปัญหาหนึ่งคือน้ำหนักลงไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะตื้อตันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับเพราะอะไรเวลาที่เขาลดอาหาร สารอาหารมันลดลงด้วยนะครับเวลาลดอาหารลงยิ่งมากเท่าไหร่สารอาหารที่คุณได้รับยิ่งน้อยเท่านั้นนะครับเวลาลดน้ำหนักลดความอ้วนเราอยากให้ไขมันมันหายไป กลไกที่เราจะเผาผลาญไขมัน เราต้องการสารอาหารครับ เราต้องการวิตามินแร่ธาตุต่างๆในการที่จะมาเผาผลาญไขมันสะสมเราเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นลดน้ำหนักโดยตั้งหน้าตั้งตาอดอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ไม่ work แน่นอนมันจะตันที่จุดหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณอดมากๆนะครับก็จะมีเรื่องของการขาดสารอาหารขาดวิตามินขาดแร่ธาตุแน่นอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะทานให้แคลอรี่น้อยลงแต่สารอาหารมันดีนะครับคือเหมือน nutrient dense น่ะมันคือการมีสารอาหารที่เข้มข้นในอาหารของเรานะครับ จริงๆแล้วความอ้วนเนี่ยกับเรื่องของสุขภาพเนาะคนอ้วนสุขภาพแย่แน่นอนนะครับผมอ้วนเนี่ยถ้าคำจำกัดความในระดับสากลเนาะคือเขาจะดู BMI นะครับคือดูดัชนีมวลกายนะครับวิธีในการคิดดัชนีมวลกายคือเราเอาน้ำหนักเราเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรสมมติสูง170คือหารด้วย 1.7 นะครับหารด้วย 1.7 2 ครั้งสมมติน้ำหนัก60ส่วนสูง170วิธีคำนวณคือเอา60ตั้งหารด้วย 1.7 2 ครั้งนะครับก็จะได้ BMI ออกมานะครับ BMI เนี่ยในสากลใช้ที่ 25 ถ้าค่า BMI คุณเกิน 25 คุณน้ำหนักเกินนะครับแต่ว่า BMI เนี่ยเกิน 25 ไปจัดว่าคุณน้ำหนักเกินแล้วนะครับจัดเป็นโรคอ้วนคือ BMI ถึง 30 นะครับ BMI ถึง 30 เนี่ยจัดเป็นโรคอ้วนแหละนะครับถ้าเกิด BMI คุณเกิน 30 ความเสี่ยงที่คุณจะเกิดพวกโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะครับหรือว่าพวกเบาหวานพวกนี้จะสูงขึ้นอย่างมากนะครับถ้า BMI เกิน 30 ไปโอกาสในการเกิดเบาหวานคุณสูงขึ้น 18 เท่านะครับของคนปกติในคนไทยนะครับในคนไทยหรือเอเชียเนี่ยที่ตัวค่อนข้างเล็กนะครับผม BMI เนี่ยถ้าควบคุมให้อยู่ในช่วงไม่เกิน 23 จะดีกว่านะครับเพราะว่าในเอเชียเราเนี่ยงานวิจัยทำมาเนี่ยพบว่าเอ๊ะพอ BMI มันเริ่มเกิน 23 เนี่ยความเสี่ยงมันเริ่มเพิ่มขึ้นแฮะนะครับเหมือนเขาเอากลุ่มมาว่าเอ๊ะ คนที่ BMI ต่ำกว่า 23 กับเกิน 23 เนี่ย มันเป็นโรคต่างๆเนี่ยต่างกันไหมพบว่าต่างกัน แล้วค่า BMI ต่ำกว่ามาตรฐานคือเท่าไหร่นะครับคือ 18.5 นะครับลองคำนวณดูเลย ถ้าเกิดเราเอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตร 2 ครั้ง ถ้าต่ำกว่า 18.5 คือผอมไปนะครับผอมไปมันก็จะมีความเสี่ยงนะ ความผอมเนี่ย ความเสี่ยงในการที่เราจะมีเรื่องของกระดูกบางกระดูกพรุนกระดูกหักมีง่ายครับผม